สวัสดีครับผม อีสาน My Souls นะครับวันนี้ก็ มีนัดครับฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะครับ ส่วน เข็มแรกฉีดไปแล้วนะเมื่อวันที่ 23 เมษายนนะครับ ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับอันนี้วันนี้ก็ เข็มที่ 2 นะครับ ที่ เขานัดนะครับ เข็มที่ 2 นะครับ เข็มแรก 23 เมษายนนะครับ วันนี้ 18 พฤษภานะครับ เข็มที่ 2 นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับ นี่ ใบนัด บัตรประชาชน แล้วก็กินน้ำ ให้เยอะๆนะครับ ผมจะไปดูกันว่าเข็มที่ 2 มันจะเป็นยังไง มีผลข้างเคียงหรือเปล่านะครับ ก็ ติดตามไปดูกันนะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งนะอย่าลืมนะกินข้าวเช้านะครับ ไปให้เรียบร้อย เข็มที่2นะครับ มาฉีดวัคซีน คิวที่24 ก็กินข้าวกินน้ำมานะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็งด ก่อนที่จะฉีดนะครับ แอลกอฮอล์ หลัง2วันนะครับ หน้า2วัน หน้า2วันหลัง2วันนะครับ
แล้ว
หลังฉีดนะครับ ก่อนฉีดหลังฉีด2วันนะครับ งดแอลกอฮอล์นะครับ ทุกชนิดทุกประเภทนะครับ
อันนี้ถามคุณหมอแล้ว
ถามมาแล้ว
อ่า
แล้วก็
แล้ว
แล้วก็จะมีกาแฟเฮโรอีนนะฮะ
แล้วที่มาฉีดกันวันนี้ อ่า
กาแฟเฮโรอีนเฮ้ย
คาเฟอีน
กาแฟ
ครับ
เออกาแฟ
ไปเล่นจะไปเล่นมุกไหนมาเนี่ย
แล้วพวกพี่ๆวันนี้
ครับผม
ได้งดแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าครับ
เอางดสิครับมา
อ๋อ
ครับผม
ก็ ครับอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ครับ
เข็มที่สองครับเข็มที่สองเข็มนี้ก็ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะ
มีอยู่แล้ว รอบที่แล้วฉีดเข็มที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกหน่วงแขนนิดนึงครับแต่อาการ ไม่มีอะไรมากนะปกติดี
มีท้องเสียหน้าไข้มีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีชานะ มีชาไหมคะ ลงปลายแขน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะกิน ขับถ่ายอะไรก็ปกตินอนหลับได้สบายดีไม่ง่วงเนาะ
ไม่ง่วง
แต่รอบนี้คือมันจะร่างกายมันจำแล้วอะค่ะว่าเราได้รับวัคซีน ไปแล้วเข็มที่หนึ่งพอเข็มที่สองนี่อาการอาจจะน้อยลงกว่าเข็มแรกนะคะแต่
ครับผม
ก็ไม่ชะล่าใจนะคะ ก็จะต้องสังเกตอาการเหมือนเข็มที่หนึ่งอีกนะคะ
ยาตัวเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะยาตัวเดิมเป็นซีโนแวคเหมือนเข็มที่หนึ่งอะ
ชูป้ายหน่อยชูป้ายหน่อย ฉีดแล้วเหรอ
ฉีดนี่ไงจะฉีด
อ๋อ <laughs> นึกว่าฉีดแล้ว
เจ็บนิดนึงนะคะนะเพราะว่าเข็มมันเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มันก็จะหนักๆถ่วงๆเหมือนเดิม
ขออนุญาตนะครับ
นะคะ แล้วหลังฉีดไปให้กินน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอค่ะนะแต่ถ้ามันมีอาการเยอะอย่างเช่นมีไข้ชา
ครับ
ปลายแขนหรือว่ามีท้องเสียอะไรแบบนี้ก็คือไปหาหมอนะคะ เจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บครับ แต่ก็เสียวเหมือนเดิมครับเสียวเหมือนเดิม ครับความดันปกตินะครับเป็นการวัด หลังที่ฉีด นะครับเป็นการวัด ความดันหลังฉีดนะครับแล้วก็รอดูอาการประมาณ30นาทีนะครับ จะวัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นั้นเลยนะครับ ก็ อยากให้ ทุกคนนะครับตระหนักถึง ความ ของ ความร้ายกาจนะครับของเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้นะครับที่ กำลังระบาดกันอยู่ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ มีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงก็มาฉีดนะครับนะมาฉีดไว้ดีกว่านะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วมันก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เยอะขึ้นนะครับมีภูมิคุ้มกัน ต่อต้านโรคได้ บางครั้งอาจจะไม่ใช่ว่าจะไม่ติดนะครับมันก็อาจจะติดแต่ว่า อาจจะมีผลข้างเคียงน้อยลงนะครับหรือว่าอาจจะติดอาการไม่รุนแรงนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดไปครบ2เข็มแล้ว มันจะไม่ติดเลยไม่ใช่นะครับคุณก็ต้องใส่หน้ากากนะครับเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะครับเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อออกนอกบ้านออกนอกเคหสถานนะครับ หลังจากนี้ก็เขาบอกคุณหมอบอกว่าให้ รอดูอาการอีก2วันนะ2วันก็งดเหล้า งดอะไรไปนะครับงดเหล้า งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า พักผ่อนให้เพียงพอนะครับกาแฟอะไรนี้ก็งดไปก่อนนะครับ2วันหลังจากฉีดนะครับแล้วก็ก่อนฉีดด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ จากนี้ก็ เราไปดูพี่ของเรานะฉีด เป็นไงบ้างครับ
เข็มสองนี่ก็รู้สึกคันๆเหมือน
คัน
มดกัดนะฮะ
มดกัด
เฮ้ยมดกัด
เหมือนมดกัด
มดกัดเลย
อาการคงที่ครับปกติดีตอนนี้
ความดันเหรอครับความดัน
ความดันปกติ
ปกติ
ถ้าคนกลัวเข็มเนี่ยความดันสูงคนกลัวเข็ม
ครับผม เหมือนเมื่อกี้ที่ผมไปวัดมา2รอบนะครับ140กว่าครับเพราะว่า ถามว่ากลัวไหมก็ ถามว่าไม่เจ็บนะครับแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกกลัวนะครับกลัวเข็มเฉยๆนะครับเป็นแค่ความรู้สึกนะครับ แต่เข็มเล็กนิดเดียวครับเข็มประมาณนี้นะครับจิ้มลงไป
ฉีดแทบไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ ไม่รู้สึกตอนจิ้มไม่รู้สึกปล่อยยาไม่รู้สึกตอนถอดครับนิดนึงนิดนึงครับ ตึงๆนะครับตอนนี้เริ่มตึงๆมันจะตึงไปเรื่อยๆจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ตอนนี้เริ่มตึงเริ่มปวดแล้ว นะประมาณ2 วัน
2 วัน 2 วัน
ก็จะคงที่หายเป็นปกติ
น่าจะหายเป็นปกตินะครับก็จะสามารถ
ทำไมปกติก็มาใหม่
มาใหม่ มาฉีดซ้ำ
แต่ถ้าคนไหนที่ความดันสูงนะครับประมาณ140 150เขาก็จะให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อนนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้ความดันลดลงเขาถึงจะให้กลับบ้านนะครับไม่ใช่ว่าฉีดเสร็จรอดูอาการ30 นาทีกลับบ้านได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะตรวจวัด ชีพจรหรือว่าวัดความดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนความดันปกตินะครับเขาถึงจะให้กลับบ้านนะครับแต่ถ้ามีปัญหาข้อสงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาถามได้ที่โรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็ได้
inbox เข้ามาเลย
inbox มาเลยนะครับ หลังจากนี้ก็1วัน7วันแล้วก็1เดือนอยู่ใน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้
หมอพร้อมหมอพร้อม
หมอพร้อมนะครับให้ไปตอบแบบสอบถามนะครับ1วันหลังจากฉีดแล้วก็7วันหลังจากฉีดแล้วก็1เดือนนะครับหลังจากฉีดนะครับก็จะถามว่ามีอาการอะไรไหมประมาณนี้นะครับเหมือนเข็มแรกนะครับที่เขาถามมานะครับ อันนี้ก็ สรุปโดยรวมนะครับให้ทุกคนมาฉีดนะครับลงทะเบียนได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ โรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ <laughs> ก็ ไปแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องอีสาน My Souls นะครับวันนี้ ว่าคลิปต่อไปว่าผมจะไปทำอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วย
กด subscribe นะครับ เพื่อไปทำต้มไก่
อ่า
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ